สวัสดีค่ะ <laughs> ก่อนนอนนะคะ หลังจากที่กินยำเล็บมือนางเนาะ ก็จะมีขนมหวานนะคะ เขาเรียกขนมถ้วยเนาะ ขนมถ้วย น้ำใบเตย ไส้หน้าเค็ม เค็มก็คือกะทินะคะ นี่ใบเตย แซ่บๆ 20 บาท ได้หกอัน <coughs> กินข้าวแล้วก็กินหวาน ครบสูตร ขอบคุณเพื่อนๆ ที่สนับสนุน เอ็นดูหมีน้อย 100 โลนะคะ ดูคลิปให้ตลอดเลยอะ มาค่ะเพื่อนๆ คำโตๆ คำโตๆ ว้าว ฉ่ำโบ๊ะ โอ้ย เล่นหลายมันสิบ่ได้กิน <laughs> แค่นี้แหละเพื่อนๆ ก่อนนอน บ๊ายบาย